คลิปนี้พามาดูไอเดียนะครับการทำผนังด้วยตัวเองนะครับแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องฉาบนะครับ วิธีการเนี่ยผมจะผสมปูนลักษณะเดียวกับปูนฉาบนะครับ จากนั้นก็จะป้ายเนื้อปูนเข้าไปให้หนาประมาณสักหนึ่งเซนถึงสองเซนนะ แล้วเราก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ทัพพีนะครับ ทัพพีตักข้าวของเราเนี่ยครับ เอาด้านหลังเนี่ยมาถูถูถูไปเรื่อยๆเลยนะครับ หมุนๆไปมันจะได้ลวดลายออกมาแบบนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะไปหาไม้ที่มีความกว้างหน้าไม้อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เซนนะครับ แล้วก็มาขีดเส้นแนวนอน ตลอดแนวเลยนะครับ จากด้านล่างไปจนถึงด้านบนทั้งหมดเลย แล้วเราก็จะมาขีดเส้นแนวตั้งนะครับ ทำลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นแผ่นหิน ขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เรียงกันขึ้นไป เมื่อเราได้เส้นแนวนอนและแนวตั้งเนี่ยมาแล้วนะครับ เราจะขยายเส้นให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มมิติของตัวเส้น และทำให้ช่องเนี่ยดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็สามารถทำสีตามที่เราต้องการนะครับ เราก็จะได้เป็นผนังออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ